มาที่นี่ไม่มีอะไรมากกว่าการประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าปีกยังไม่กล้าขายังไม่แข็ง เรี่ยวแรงทางศีลทางธรรมยังไม่มีพลังพอ ก็ได้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างต่ำ อย่างน้อย ข้าวเม็ดหักผักสักเส้นเดียว มาถวายพระสงฆ์มาตั้งโต๊ะให้พระฉันนั่นก็ประพฤติพรหมจรรย์อย่างต่ำคือการให้ทาน ที่นี่ไม่ได้เรียกร้องอะไรตู้บริจาคไม่เคยมี มีแต่วันธรรมดาวันที่มีงานจะมีคนขอร้องให้ตั้ง แต่ไม่ได้มีอย่างนั้น มีแต่ชวนประพฤติพรหมจรรย์ สูงขึ้นมาหน่อยปีกกล้าขาแข็งขึ้นมา สมาทานศีลห้า หรือจะเก่งกว่านั้นก็สมาทานศีลอุโบสถ ถ้ายิ่งมาอยู่ในที่นี่วงการนี้บริเวณนี้จะต้องตื่นพร้อมพระ ตีสอง นั่งเจริญสมาธิภาวนา ให้มันเคยชิน อย่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องทรมานนะ ทรมานอยู่แต่ทรมานกิเลส ไม่ใช่ทรมานเรา กิเลสทรมานเรามาในหลายแสนภพหลายแสนชาติให้เราเกิดให้เราตายเพราะมัน ตกนรกก็เพราะกิเลส ขึ้นสวรรค์ก็เพราะกิเลสตัณหา มันพาไปขึ้นสวรรค์ได้แต่พาตกนรกได้ มันจูงจมูกมันทรมานเรามามากแล้ว มาที่นี่ต้องมาทรมานกิเลส ทรมานเป็นภาษาสันสกฤต ภาษาบาลีจะว่าทะมะ ข่มใจ ภาษาสันสกฤตว่าทระมานะมานะแปลว่าใจ ข่มใจ ธรรมะสัญญมะข่มใจสำรวมใจ กิเลสมันอยู่ในใจก็เลยถูกทรมานถูกฝึกหัด พระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ยังมี พระชนมายุโย จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าพระองค์ทรงเสด็จไปทรมานคนโน้นคนนี้ จะได้เป็นพระอรหันต์คือไปฝึก เสด็จไปทรมานองคุลิมานกำลังจะฆ่าแม่ มือเปื้อนเลือด มือถือสตาอาวุธคอก็มีแต่พวงมาลัยนี่มือคนท่านเสด็จไปทรมานคือไปสอนไปฝึก ได้เป็นพระอรหันต์ เมื่อวานนี้พวกศาสนาคริสต์มาถาม ว่าได้ดูหนังเรื่ององคุลิมานทำไมองคุลิมาน ฆ่าคนมามากๆจึงไม่ตกนรก จึงได้เป็นพระอรหันต์นี่คือความพิเศษ ของพุทธศาสนาไม่เหมือนศาสนาอื่น มันมีกรรม สำหรับล้างกรรม กรรมเหนือกรรมมี กรรมสำหรับเผากรรม กรรมบาปที่ทำมามากๆจะมีเครื่องมือเผา ภาษาพระธรรมกรรมทานะกรรมทานะกรรมเผากรรม เผากรรมให้มอดไหม้แล้วจะหมดกัน เมื่อเผากรรมหมดมอดไหม้แล้วมันจะเกิด สัพพะกรรมขยังปัตโตก็ทำให้สิ้นไปซึ่งกรรมทั้งปวง ไม่ใช่ไปไม่ได้นะ บาปก็ดีบุญก็ดีเราสามารถจะเผาให้หมดไปได้ การมาเพียรเพ่งภาวนาเจริญสมาธิภาวนาเพียงพอแล้วเอาสติสัมปชัญญะปัญญาอันโดดเด่นจากพลังของสมาธิเพ่ง ให้รู้ให้เห็นตามที่มันเป็นจริงเรียกว่าวิปัสสนา วิ แปลว่าแจ้งปัสสนาทำให้เห็นแจ้ง อธิปัญญาวิปัสสนา ทำให้เห็นแจ้งโดยปัญญาอันยิ่งชื่อว่าวิปัสสนานะ นี่คือเป็นส่วนภาวนาเรียกว่า วิปัสสนาภาวนาถ้าทำให้เป็นสมาธิเป็นสมถภาวนา ในขณะที่เราทำอยู่ในขณะนี้เราทำทั้งสองอัน แต่ยังไม่เข้าใจพอ ให้ทำสมถภาวนาก่อนให้ใจมันสงบก่อน ก็เลยพากันมาทำอย่างนี้ เป็นตัวพรหมจรรย์ชั้นสูง ไปที่นี่มาที่นี่จะต้องทำอย่างนี้ ได้ฝึกได้หัดไม่ได้มากก็ได้น้อย ดังที่พระพุทธเจ้าท่านพระองค์ทรงตรัสว่า อโมคังทิวสังกยิราอเปนะพหุเกวนะพหุเก นะวา วันคืนที่มันผ่านไป จะให้มันผ่านไปเปล่าๆอย่างไม่มีประโยชน์อย่างไร้ค่า อะโมคังอย่าให้มันเป็นโมฆะว่างเปล่า ที่ว่าสังกยิราอเปนะพหุเกนวาวันคืนที่ผ่านไป จะให้มันผ่านไปเปล่าๆในวัฏสงสารนี้ ไม่ได้มากก็ให้มันได้น้อย ถ้าพูดคำนี้เราก็มองไปที่เงินที่ทอง วันหนึ่งไม่ได้บาทก็ควรจะได้50 ตังค์ควรจะได้สลึงเราก็คิดไปโน่นตามภาษาพวกเรามันมีกิเลส แต่ความหมายนี้ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ได้มาก ก็ให้มันได้น้อยอเปนะพหุเกนะมาพหุไปมาก อัปปะน้อยน้อย ไม่ได้พรหมจรรย์อย่างสูงก็ได้อย่างกลางไม่ได้อย่างกลางก็ได้อย่างต่ำ อย่าให้มันผ่าน ไปฟรีๆหมดไป ได้คุณค่าทางจิตใจทางจิตใจทางวิญญาณ อย่างน้อยที่สุด ได้ยิ้มสักครั้งหนึ่งวันหนึ่ง ยิ้มเป็นไหม เราไปหัดยิ้ม แล้วหาคนมารับยิ้มให้ได้ ยิ้มนั้นบ่งบอกถึงปาโมทย์ภาษาบาลีว่าปโมทยัง จิตปาโมทย์จิตสดชื่นจิตแจ่มใสจิตร่าเริงนั่นคือจิตปาโมทย์เมื่อมีปาโมทย์ แล้วมันจะใกล้ปีติ ปีติคืออิ่มจิตใจจะเอิบอิ่มถ้ามันปาโมทย์ ปาโมทย์จะส่งให้อิ่ม เมื่อมีปีติแล้วมันจะส่งให้เกิดปัสสัทธิ จิตผ่อนคลายกายรำงับ นั่งนานๆก็ได้มันรู้สึกใจเจ็บปวดรุดราวลืมข่าวไป เพราะมันสงบมันมีปีติมันเอิบอิ่ม แล้วมันจึงมีปัสสัทธิ จิตผ่อนคลายกายสงบเมื่อจิตผ่อนคลายกายสงบแล้ว ก็จะเกิดความสุข สุขในใจลึกๆซึ่งบอกใครไม่ได้อธิบายคนอื่นไม่ได้แต่เรารู้จัก บางทีนั่งสมาธิเดียวเดียว ปวดขาปวดหลังปวดเอวพลิกไปพลิกมานั่งฟังเทศจะจบกัน2 ชั่วโมงไม่ได้พลิก มาจากไหน มาจากปราโมทย์ร่าเริงบันเทิงใจสดชื่น แล้วมันก็เกิดปีติเกิดปัสสัทธิปัสสัทธิคือจิตผ่อนคลายกายระงับไม่เครียด จิตก็ไม่เครียดร่างกายก็ไม่รู้จักเจ็บจักปวดนี่มันสงบ แล้วก็มีสุขอยู่ลึกๆซึ่งบอกใครไม่ได้เรารู้เอง สุขิโนจิตตังสมาธิยติเมื่อจิต มีความสุขแล้วก็เป็นไปเพื่อสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้วไปไหน สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วก็ย่อมรู้ย่อมเห็นสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงคือตัววิปัสสนาจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแต่ละวันอย่าให้มันผ่านไปเปล่าๆอย่างน้อยได้รอยยิ้ม บ่เห็นหน้าบูดบึ้งเบือนเบี้ยวเบิงบ่งามเพิ่นว่า จึงไงคนเราเป็นยังไงจึงไง อย่าเห็นหน้าบูดบึ้งเบือนเบือนเบี้ยวเบิงบ่งามมีแต่บอกไปไว้เบิด ใบหน้าใสส่องแจ้งแง่งบ่เบื่อบานประดับ โดยดังดวง ดอกจูมจีแยม แถมบอกถึงสถานห้องหัวใจใสส่อง ว่าจะเป็นปองเอี่ยมเจียมเบากระมวลหูกระมวลหู คันจิตใจมันผ่องใสเบิกบานพูดมามันก็ไพเราะ ถ้าคนไม่ยิ้มสิ เกิดอะไรขึ้น ถ้าคนเกิดมายิ้มไม่เป็น บุคคลคนนั้นจะเป็นคนประหลาด ต้องมีอะไรเก็บกักไว้ในใจลึกๆมีความลับของชีวิตโจเฉพาะตนเอง ถ้าพูดไปกลัวคนอื่นจะรู้บางสิ่งบางอย่างคนนั้นต้องมีความลับของชีวิตอันหนึ่งเฉพาะตัวเขา การยิ้มแต่ละครั้งเป็นสมบัติของมนุษย์ ทำให้เลือดมันฉีด แรงขึ้นการไหลเวียนของเลือดมันดีขึ้น แล้วมันจะมีสารอะไรออกมาท่านเรียกว่าเอนโดฟิน ภาษาฝรั่ง สารนี้ขับออกมา จากกระแสเลือดจากเซลล์ต่างๆจะเพิ่มความสดชื่นให้แก่ชีวิตจะผ่อนคลาย หัดยิ้มให้มันเป็นได้ไหมไป แต่ควายมันก็ยังยิ้มเป็น ควายตัวผู้มันยิ้มเป็นเวลามันดมใต้หาตัวเมีย คนแท้ๆยิ้มมันเป็นพ่อผัวเลยด้วย นี่แหละคือคำว่าประโมทยังจิตตังจิตปาโมทจิตร่าเริงจิตแจ่มใส สีตาอยู่ก็ยิ้มเอา หัดเอา เยซูทุก นี่คำว่าอัปเปนะพงเกนะวา ไม่ได้มากก็ให้ได้น้อย ได้คุณค่าทางจิตใจ อย่าให้มันผ่านไปเปล่าๆ ส่วนมาก ถ้าเราไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติในสภาพแวดล้อมทางสังคมกับชีวิตเรา เราจะไปฝึกสมาธิ สมาธินี่จะก่อให้เกิดปราโมทย์ได้ง่าย นี่คือประตูแรกเพื่อจะไปสู่ปฐมทัศน์ แห่งสมาธิแห่งคุณธรรม ไปดูเถอะเป็นขบวนการของสมาธิ ในหนังสือเราก็อ่านดูสิ ไม่อ่าน อยู่หน้าบทนำ ซึ่งอาตมาเขียนมานานแล้วหลายปีแล้ว ทางห้าสายอยู่ในนั้น สลายความทุกข์อยู่ในนั้น จะเริ่มต้นด้วยปราโมทย์ทั้งนั้น ฟัง แล้ว พอใจฟังเกิดปราโมทย์ จากปราโมทย์จะส่งปีติปัสสัทธิสุขสมาธิไปนั้นยถาภูตญาณไปนั้น หรือมิฉะนั้นก็รักษาศีลให้ดีๆเมื่อศีลตัวเองบริสุทธิ์ดีงามแล้วจะเกิดอวิปปิสารไม่เดือดร้อนใจก็จะส่งไปให้เกิดปราโมทย์ ร่าเริงบันเทิงใจนะ ต้องไปขึ้นปราโมทย์ซะก่อน เมื่อศีลดีก็จะก่อให้เกิดปราโมทย์ไม่เดือดร้อนใจ หรืออย่างนี้ไม่ได้ ฟังคนอื่นก็จะไม่เกิดปราโมทย์ตัวนี้เราจำได้ เอาไปคิด สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาไปคิดนั่งคิดทบทวนไปทบทวนมา ก็จะเกิดความปราโมทย์ร่าเริงบันเทิงใจเกิดความเข้าใจ ก็จะยิ้มอยู่ในใจของตัวเองสดชื่นอยู่ปราโมทย์อยู่ ก็จะเกิดปีติขึ้นมาอีกจะเกิดปัสสัทธิผ่อนคลายก็เกิด ความสุขเกิดสมาธิขึ้นมา หนึ่ง ฟัง ฟังไปฟังมาเกิดปราโมทย์ได้บันเทิงได้ สอง คิดตาม เข้าใจแล้วก็จะเกิดความบันเทิงใจปราโมทย์สดชื่นใจ ถ้ายังไม่ได้สาม พูดให้คนอื่นฟัง ในขณะที่พูดมันจะต้อง มีปราโมทย์ด้วย มีความบันเทิงใจด้วยไม่ใช่ง้อยเหงาเศร้าสร้อย เมื่อมีปราโมทย์จะเกิดปีติเกิดปัสสัทธิเกิดความสุขเกิดสมาธิในขณะนั้น ถ้าสามประการนี้ไม่ได้จะมีอีก สวดมนต์สาธยาย สวดไปคิดไปด้วยดังที่เราสวดเมื่อกี้เนี่ย แต่ต้องแปลด้วยนะมันจึงจะเข้าใจอตีตานานวากมายนาปฏิกังเคนะสวดไปสวดไป คิดไปตามถ้อยคำที่เราแปล ก็เห็นคล้อยไปตามด้วยเกิดปราโมทย์เกิดบันเทิงใจเอ๊ะเราก็ทำถูกเว้ย ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ดอกเราก็ไม่ได้ประมาท เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะตายพรุ่งนี้เราไม่รู้มันจะเกิดปราโมทย์ขึ้นมาแล้วจะเกิดปีติเกิดปัตถิผ่อนคลาย มีความสุขมีสมาธิตามกันมา อาการที่สี่อาการที่ห้า ยังไงยังไงก็ไม่เกิดปราโมทย์ให้ก็ไปนั่งสมาธิ นั่นเป็นทางเลือกสุดท้ายนะ แต่เรามาที่นี่เอามาทั้งค่าทางฟังก็ฟังพูดกันฟังก็ได้สนทนากัน คิดตามก็คิดสวดมนต์ก็สวด ไม่ได้อะไรก็สมาธิก็นั่งแต่ตีหนึ่งตีสอง มันจะไม่ได้สักอันเด้อไม่ได้มากก็ได้น้อย ได้ยังเลยไม่ไง ได้ยิบบอกมือนี่ตื่นมาตีสอง ได้แม้ไป บ่ได้ยังก็ได้นั่งสตัว ในนั่งได้นั่งสมาธิบ่อยู่บ้านได้นั่งปานีบ่ นั่น มันสิว่าบ่ได้ มาฮอดบ้านหมู่ถาม เจ้าไปวัดอาจารย์สมภพเจ้าได้หยัง ได้นั่ง ได้นั่งสมาธิ นั่งสมาธิได้หยังก็ได้นั่งเลยไปเจ้าบ่ได้ อยู่เครื่องก็บ่ได้นั่ง ทุกทีบ่ได้ ไม่ได้มากก็ได้น้อยบ่ได้เยอะก็ได้นั่งสมาธิแล้ว นั่งที่ปวดหลังปวดแอวจนเหงานอน ก็ต้องได้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิดมีขึ้นคือปราโมทย์ ทั้งหมดมันจะเริ่มต้นกระแสแห่งสมาธิอันนี้จะเริ่มที่ปราโมทย์ มันเทิงใจอ่านดู ที่เขียนไว้พิมพ์ไว้นี่ พอไปหาเปิดอ่านในบทสวดบทสวดก็อ่านยังไม่ไปจะสิเข้าใจ